สวัสดีค่ะผู้หนาของมาเหลี่ยมที่แท้สวัสดีพี่น้องป้องไปนะคะน้องผึ้งน้อยนะคะ ทุกคนค่ะแบบว่าอาบน้ำหัวแต่แล้วนะคะ นี่อยู่บ้านทุกคนจ้าอ่ากลับมาเคลียร์บ้านนะคะ พี่น้องค่ะเคลียร์บ้านทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าเพื่อได้นั่นนี่นู่นนะคะ เออ เพื่อได้มีเสื้อผงเสื้อผ้าพี่น้องนะคะ เพื่อนานนานๆทีได้กลับบ้านสิพี่น้องค่ะเขาก็สิเอ่อได้ทำความสะอาดสะเอยไหวพี่น้องค่ะในช่วงรอบบ้าน อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะทุกคน หน้าบ้านกสิมี อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่ขอยังบ่ทันติดเดี๋ยวนี้มันเป็นโซลาร์เซลล์ที่ยังไม่ติดนะคอยหาขามันบ่พอ อันนี้ก็ติดไว้หน้าบ้าน แต่เวลามีคนเข้ามันก็จะแจ้งขึ้นเห็นบ่อืมสะหน้าบ้าน จิมจำคนเห็ดนะคะ น้องผมมาได้ มดกัดน้องผมมาได้ความสะอาดเดี๋ยวก็สิติดไฟติดเอยไว้ นี่ อืมเก๋บอเพราะเราไม่ได้เราลืมเอานั้นมาแล้วก็ต้องเอาโซลาร์เซลล์เปิดสายตาเอาละกันเพราะว่าเราลืมเอาไฟมานะคะทุกคน อยู่บ้าน เออ กกคุ้นกกเอยกระเหียนเบิดแล้วพี่น้อง นี่จะมีไฟสองหน่วยนะคะแนมเข้ามาหลายคนอาจจะเห็นนะคะบางคนก็ผีกระสือนะคะโซลาร์เซลล์ตัวนี้ทุกคนหลายคนที่ติดตามน้องผึ้งนะคะนี่ กระเจนวันย้อนมันยังบ่แล้วตั้งแต่เฮ็ดบ้านในไม่สี่ปีแล้วพี่น้องสี่ปีแล้วนะนะน่าจะประมาณสี่ปีห้าปีแล้ว จนว่ามันหลุดออกมาแล้วมันก็ยังใส่ได้ทุกคนทนมากเดี๋ยวก็จะทิมพิกัดไว้ให้เดี๋ยวก็จะสั่งมาลงอีกพี่น้อง อันนี้ก็ถ้าแบบว่าปวกไม่เจาะนะคะคอยเฮ็ดคอยว่าได้ใส่ขาอันเล็กเนาะคอยใส่ขาอันจนว่ามันโลนถิ่มเบิดคอยเสียดายอยู่พี่น้องเสียดายมากนะโลนแตกหมดเลยอืม แต่ว่าทนแห้งคอยใส่มาคุ้มค่าแห้งก็จะบอกเลย นี่ จะมาโลนแตกอยู่บ้านหรือก็โซลาร์เซลล์นะคะนี่ พอมักสีมันน่ารัก นี่ก็จะมีกล้องวงจรปิดมีไฟมีเอย บ้านพี่หลอกนะคะนี่เห็นบ้องถ่ายรูปไปแล้ว นี่ ติดไปข้างบ้านแล้วก็จะติดไปทั่วบ้านนะคะ ตอนนี้ก็จะมีมีอยู่ แต่นั้นมันก็จะ เปิดไว้ดีกว่าเนาะ นี่เพื่อจะทำความสะอาดบ้านนะคะกำลูกเต่าค้างลูกเต่าไว้ก่อนพี่หนุ่มแล้วว่าลมว่อยๆดิดิดิ ลมอากาศดีมากนะทุกคน ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับมันก็แตกหยอดหดน้ำมันก็แตกหยอดอันนี้พี่น้อง นี่แหละพี่น้องอยู่หน้าบ้าน ก็จะประมาณนี้เพราะว่าน้องผึ้งกับอ่าบ่ค่อยได้กลับบ้านนะครับมาทำความสะอาดบ้านมา ฮันนี่นู่นนะครับเร็วๆนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นนะครับภาพที่หลายคนรอคอยนะคะ อืมแต่ว่าโดยความที่เขากับ ติดงานติดการนะทุกคนเราทำงานโอ้ยผมกับบ่ได้ว่าสิไปดัดวอลลุ่มกันเฮ็ดงานเฮ็ดเองสิพี่น้องเขาเขาก็บ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะกลับมาแล้วเธออยู่นะบ้านเจ้าแม่งอดแม่งเอยมันไม่มีคนอยู่มันก็เป็นเรื่องปกติของบ้านเนาะ เออก็มันตอดกระเทยก็มันตอดหลีหุยกระเทยนะคะอิซุมิซิคอยภาษากันมันโอ้ยได้ล่างานอีกแล้วเนาะนั่งเชยนะ มึงมันโกหมอโกใหม่บ่ได้หดนี่พี่น้องมันโงยตุ่มลงหมดนี่แหละ แตกสาบหมาบเลยก็จะได้ซื้อใหม่มาลงนะคะ แต่ว่าคุ้มมากยี่ห้อนี้เลิศหรือเปอร์เสือมากทุกคนโซลาร์เซลล์พอสำหรับคนที่จะเฮ็ดบ้านสวนบ้านเอยน่ะโซลาร์เซลล์สำคัญนะบางเทื่อไฟตกไฟเอยไฟบ่พอไฟไม่มาสิก็มีเด้ออยู่บ้านนอกเขาเนาะไฟบ่มีกับโซลาร์เซลล์ค่ะ เออข่อยบ่อึดแต่ข่อยซื้อมาเบิดจากไฟเอยพัดลมเอ่ออิหยังก็ล่ะ หลายอย่างปะค่ะข่อยซื้อเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เพราะข่อยกันไว้เนาะเวลาฝนมันตก ไฟดับหรือสายไฟขาดมันชอบขาดชอบอะไรข่อยก็ต้องมีไฟมีหยังไว้จังซี่นะข่อยก็เลยหูข่อยก็เลยมีหลายข่อยก็เลยบ่ได้ซีเรียสว่าฝนจะตกบ่ตกฟ้าจะฮ้องบ่ฮ้อง ตายแขนสั่นแท้
ฮะ สีน้ำสีอะไร สีแล้วไหน
อีกแล้วอีกแล้ว
สีอ่างแล้วเนาะ
สวยอยู่นะนี่
ยายเจ้าเห็ดบาปกว่าไร
กับเดี๋ยวประเดี๋ยวต้นไฟเนาะ อีเต๋อไอ้หมดแดงบ่ทันตายเต้นแต่กูเต็มโจงกูนึกกูห้องมือมืออยู่
ไหมไทยเรื่องข้ามบุญเอามันนี่
หยุดเออเนาะคำบุญอยู่ใกล้ๆเฮานี่ดิไม่ได้อยู่ไส
ไหมไทย
มันด้วย
มีแหละเนาะ
นั่นบอกเป็นมือนี้เว้ย
เอาหนาขึ้นเหล่เนี่ย
ปลาสุกแล้วบ่
สู้แล้วเนาะเจ๊ซิมดู
อี เลิศ
จะไปแย่ครับบัวแดงได้บัดนี้อีเป็ด
เอออยากไป ไปเข้าไปยังมืด ไป
ค่ะบ่ได้พากูเรียนบัดนี้ ยังบ่ตัวเอาใส่อีกแล้วบัวแดงอยู่นี่
ยังมาสุก
เอาใส่อีกไหมนี่
อยู่หลังไปว่าเจ้าใส่ซะ มันจะกัดค่อย อะไรให้
อยู่อยู่กับกูกระได ไข่บัวแดงคุณน่ะ
โอ๊ยแตกด่างขอโทษ
สุกแล้วแหละเนาะนี่ ไข่บัวแดงนี่จะตึงๆ ปัดผมกับพระเดชใครเห็ดกับเข่าว จนมาถึงบ้านนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้อยู่ร้านนะคะ เข้าร้านแล้วนะคะมาทำกับข้าวให้ เอ่อนักร้องนะคะมาเตรียมประคองมาเป็นการล่อซื้อ สีใส่การใส่งานเนาะก็ต้องมีน้ำมาล่อซื้อนะคะ เดี๋ยวอ่าหลายๆคนอยากเห็นรุ่นเอาเด้อ มันจะมีแน่นอนนะคะพี่น้องขาภาพที่ทุกคนอยากเห็นในเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนค่ะทุกคนก็รอรุ่นเอากันแล้วกันนะจ๊ะอืม บ่บอกว่าจะเป็นอีหยังเด้อไม่บอกว่าอะไรยังไงนะ แต่ว่าให้ ชมดูเอาเพราะเร็วๆนี้ก็น่าจะมีการพบปะสังสรรค์อยู่ อืม ก็จะไปเยี่ยมยามทำข่าว นักร้องนักเอยมาลองหมอลำ แถวๆนี้นะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวกันสิขอ ไปกินข้าวก่อนพี่น้องจ้าทำกับข้าว เอ่อกินกัน หยุดไปสองมื้อเนาะเพิ่งหยุดไปสองวัน กลับมา ซุ่มแซวกันเช่นเก่าเช่นเดิมทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะอยู่โฟกพระนครสกลนครนะคะผู้ใด อ่าผ่านไปผ่านมาอยากมาแวะหาอยากมาเยี่ยมยำทำข้าวอยากมาชมอยากมานั่นนี่นู่นก็เจอกันได้นะคะทุกคนค่ะอยู่ที่เดิมนะคะ ไปแล้วค่ะ